I am ready to give everything.
You have defeated Onslaught. An ally has been defeated. An ally has been defeated. Shut down. Dominating. An ally has been defeated.
ก่อนอื่นเลยนะ เราก็มาอัพ skill สองก่อนแล้วเราก็กระโดดไป สวัสดีครับผมปอนนะ วันนี้จะมาเล่นให้ดูนะ Lindis เป็นเซตไอเทมที่ลองคิดมาเล่นเองนะ ไม่รู้ถูกใจใครหรือเปล่า ก็ลองดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็วางแผนไว้เนี่ยฟาร์มแต่ละจุดไปผมเลือกฟาร์ม blue ก่อนนะ อ่า เราก็ดู minimap ไปบ่อยๆ เน้นในการดู minimap นะ การเล่น ส่วน rune ผมจะใช้เป็นอันนี้นะ คีสิบหก แล้วก็ คีไม่สิบหกเลยคีประมาณเจ็ดชิ้น Awake สามสปิริตห้า แล้วก็ Assassin ห้า แล้วก็ Dragon Claw ลองไปใช้ดูนะเผื่อใครชอบ เป็นแนวทางใครไม่อยากผมนะใครที่ชอบผมเล่นแต่ผมผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบนะ อ่า ตอนนี้เราลิเตอร์เราวิ่งไปไล่มันก่อนนะ ไล่เผื่อเขามาดักป่าเราเราโดนตัดเลือดฟรีมันไม่คุ้ม แล้วก็ฟาร์มไป เวลาเล่น Lindis ก็ฟาร์มไปก่อนครับฟาร์ม
Of course.
พยายามฟาร์มให้เร็วเก็บตังค์ให้เร็วที่สุดนะ Lindis เป็นตัวที่ฟาร์มไวมากสำหรับผมผมว่า Lindis เนี่ยเป็น assassin กึ่ง tank กึ่ง carry ถ้าผมจริงเป็น carry ที่ล้วง carry มีจุดอ่อนได้
There is a flower
ไม่ฟาร์มก็
that only blooms in winter.
นั่นแหละ เอลดอคล้ายๆกันสไตล์การเล่น ทีนี้เราก็ไปเลย เราดู minimap เลยนะ เราไม่รู้ว่าเขาจะจบไหนนะ แต่เราคาดเดาว่าเขาจบบนนะ แล้วก็มา gank ข้างล่าง
Keep the light
หรือมาตัดเลือดเขา
First blood!
ถ้าเราดู
by shadows.
เรา
An ally has been defeated.
เราเลย ส่วนการเราดู minimap อันนี้เปิด map ดูเพื่อเผื่อเห็นลิเตอร์เขามาดักนะแล้วก็วิ่งอ้อมมา เวลาเล่นต้องดู minimap ดีๆการยืนการอะไรเนี่ยพยายามยืนให้ดีๆอันนี้เราตอดเลือดเขาพยายามอย่าโดนเขาตอดเลือดนะเราไปตอดเลือดเขาพยายามอย่าโดนเขาตอดเลือด อันนี้เราก็กลับไปฟาร์ม Lindis มันเวลาวิ่งเข้าพุ่มเนี่ยมันจะตีเป็น double hit ตีสองทีจิ้วจิ้ว ครับส่วน skill หนึ่งก็จะเป็น เมื่อกี้เป็นขาสี่นะที่วิ่งเข้าพุ่มมันวิ่งเร็ว พอออกมาก็จะตีเป็นอันนี้อันนี้เรามาบวกกัน นี่เราต้องช่วยเพื่อนนะอันนี้เราไล่ เวลาเล่นเนี่ย carry เนี่ยพยายามอย่าตีแทงเนี่ยอย่าทำแบบเนี้ยมันไม่ดีนะ นี่ผมว่าหวดเลยนะหวดเลยเนี่ย ไม่ใช่แทงผมก็หวดเลยเนี่ย
An ally has been defeated.
หวดอยู่แต่แทง แบบนี้มันไม่ดีนะอย่าไปหาทำนะมันไม่ดี
An enemy has been defeated.
โอเคแต่ก็ยังได้อยู่ อันนี้ผมตัดสินใจไม่ตามนะ
An enemy has been defeated.
ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ก็เลยมา
Double kill.
เอามาก่อนนะ อันนี้เป็นหน้ามานะอันนี้เราต้องช่วยเพื่อน
An enemy has been defeated.
แต่ว่ามังกรเล็ก ไม่เป็นไรนะแล้วก็เอาคลิปแทน
Will not let this
ฟาร์มพยายามฟาร์มให้ได้เยอะๆไม่ใช่ว่าไปแท็ก เลนเขาทุกเลนนะมาที่ skill ต่อนะ skill หนึ่งเนี่ยเป็นการเปิด map เวลาตีเปิดเห็นตัวไหนปุ๊บถ้าตีเขาโดนตามทีเราจะเพิ่ม damage ส่วน skill สองเนี่ยเป็นการวาง trap
For hundreds of
ซ้อนกันได้สองครั้งนะ วางไป ก็ได้ damage ได้ส่วนว่าจะ up อะไรนำนี้แล้วแต่เลยนะครับ up ได้ทั้งคู่ อันนี้เราก็มาฟาร์มต่อไป เรื่อยๆ <coughs> เสียงแหบๆเจ็บคอนะครับ เจ็บคอไม่มา พูดไม่ค่อยเก่งเลยสิ อันนี้ลิเตอร์ไปแล้วเราก็มากันเพื่อนเราก็ไปแล้วก็เอา wave ได้ เพื่อนเราสู้ได้นะตอนนี้เราฟาร์มไปก่อนเรา Lindis patch นี้ค่อนข้างอ่อนนะอ่อนเยอะเลย ส่วน item ก็จะมีในเกมนะเราดูไปเรื่อยๆเป็นเทคนิคของ เล่นอันนี้วางศาลาให้ ลิเตอร์เลยเราเห็นใน minimap แล้ว ศาลาตอนสังเวชกับศาลาไปเรียบร้อย เราก็มาตัดป่าต่อไป พยายามตัดป่าเขาให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะแล้วก็ดู minimap อย่าให้โดน เราไปตัดอย่าโดนล้อมได้อะ ทำยังไงก็ได้ นี่เราก็มา ตัดเลือดเขานะ ไม่รู้จะตัดได้แค่ไหน แค่นี้ แค่นี้เราก็คุ้มแล้วเนี่ย ถ้าได้คิวเอ้า โอเคได้อยู่ ถ้าเราตายฮีฮี ก็ตัด อะไร ก็โอ้เรามาตัดครับ ตัดคลิปเขานะคลิปเล็กที่ว่าสาราเขาเกิดตอนนี้ไม่แน่ใจว่าได้รับ รับอะไรแต่ผมว่าเขาน่าจะใกล้ใกล้เกิด อ่าไม่รู้ ไม่รู้ อ่าใช่หรือเปล่านะ นี่นะแล้วก็ สนามตีนี่มันเป็นการปล่อยพูดออกไปนะพูด เขาเรียกว่าลูกน้อง นะ หรือว่า ลูกน้องเราก็ไล่ตีแพนด้า นี่ แพนด้ากระโดดมา หยอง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  เรามาฟาร์มเด็ดต่อโอเค ไปจังหวะนี้ยังไง ไปติดใครมาก็ไม่รู้ นี่เราวิ่งมาต่อต่อเมื่อกี้เนี่ยเราช่วยเพื่อนได้ ตายนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตายโอ้โหโดนลาด ตาหน้าตาตานี่เราวางแท็บดักเขาไว้นะ เพื่อที่จะวิ่งมาคือสโลเขาได้ วางแท็บ พยายามวางให้เป็นที่สุดเลยนะ แล้วเขาจะเป็นตัวที่ตายยากมาก ยืนพยายามยืนยืนให้มันกัน ยืนดีๆอันนี้อันนี้เราไปช่วยเพื่อน ไม่ตัดบัฟ แพนด้าที่แพนด้าเจ็บเราก็มาตัดบัฟตัดบัฟได้ มีแพนด้าเขามาฟาร์มเพื่อเราถ้าของเขาไม่นำนะ นี่เราก็เป็นล็อกเก็ตเลย เราไปแล้วแกบอกของก็ดี ได้บัฟเนี่ย ได้เงินไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะแต่ว่าได้บัฟเนี่ยบัฟดี
Been tracking him for hundreds of
ถ้าเราโดนนะเราก็ไปช่วยเพื่อนสักหน่อย รู้สึกไม่ตายตอนนี้เราต้องนำเรา เราจะ นี่ไม่รู้ว่าฆ่าได้หรือเปล่าแต่ก็ มันจะหิวหรือเปล่า จะหิวหรือเปล่าจะหิวเรียบร้อยเขาหิวนะ โอเคโอเค เมื่อกี้เหมือนเราเห็นลิกเตอร์ใน minimap นะเห็นปะข้างล่างเห็นปะ โอเคเราก็ไป โอเค โอเค รีบวางดัก คิวสองเป็นการวางดักได้นะโอเค แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากได้ Lindis ฟาร์มจริงๆผมแนะนำให้มี carry ในทีมสักตัวหนึ่งนะเพราะว่า Lindis เนี่ย มันบานยากขึ้นฟาร์มก็ยาก ถ้าไม่นำจริงๆก็ของไม่นำก็เป็นเกมดีอ่ะ ก็คือ เกมแบบดิจิตอลไม่ได้เจ็บ โอเคเราก็ไปฟาร์มต่อ พยายามเก็บมังกรเล็กบ่อยๆนะเวลาเรียนเยอะง่าย วิ่งเร็วกันเดอะแฟต ไม่ใช่เราก็ยักกี้ เพราะว่า buff มังกรน้อยนี่ค่อนข้างดีนะเพิ่มเลือดแล้วก็วิ่งเร็วด้วย เวลามันได้ต่อสู้ เราสามารถแข่งได้ค่อนข้างเร็ววิ่งจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนวิ่งจากข้างบนไปข้างล่างเนี่ย ค่อนข้างรวดเร็วนะ ทีนี้เราก็มาตัด buff เหมือนเดิม ทีนี้เราเห็นเขาแล้วนะแต่เราไม่กลัวนะเขามาเราก็ได้ฆ่าได้ มั้ง เพื่อนเราบวกเราก็มาช่วยเพื่อน โอเคได้หนึ่ง ตีตีไม่พยายามอย่าไปตีแท้งเนี่ยที่จริง ต้องวิ่งไปหาเอลสูนะไม่ควรไปตีเนี่ยตีได้
Your team has destroyed a tower.
ตาย น่าจะตาย ได้
An enemy has been defeated.
จังหวะนี้เรา วิ่งไม่ช่วยได้ก็บอกให้ฝึกไปเล่นนะวิ่งวิ่งออกมาหาวิ่งออกหาไกลไกลไกล
An ally has been defeated. Shut down.
เรียบร้อย ก็คือตอนนี้ถือว่าสวยนะ
Your team has destroyed a tower.
พยายามดูให้หมดนะ มาอะไรเนี่ยตกใจหมดให้เด็กดิจิตอลปืนใหญ่ อันนี้ผมตีดูดเลือดเพื่ออัดที่สอง โอเคเขาไม่อยู่
They will pass through here.
ระวังโดนที่โซน
Your tower has been destroyed.
พยายาม
Never see
ไม่ต่างกับตีตามสองอย่าลืมหยุดยาก
An enemy has been defeated.
I am ready
พยายามตีให้โซน
Double kill.
แต่ว่า ตีโซนไม่สามารถไม่ทัน
Of course.
เรามาฟาร์มต่อไป
Defeated.
อันนี้ออกฟอสเก็บเฮ้ยเดี๋ยวสู้ไอ้อีมาแอบได้ไง อยู่ๆมาแอบอย่างนี้ได้ไง
They will pass through here.
ที่ผมออกฟอสเก็บ อะไรโอ้ โอเคเห็นชัดชัดชัดตาคาคาตา ที่ผมออกฟอสเก็บเพราะว่า อันนี้โดนมา ค่อนข้างเจ็บนะ ไม่ออกก็ได้นะโอ้ผมยาก แต่ผมว่ามันเจ็บมากเหมือนกัน ทำให้ Lindis ยืนยากบาง พอเป็นฟอสเกตเนี่ย ค่อนข้างถึกเลย ในจังหวะนี้ ถึกแต่ว่าถึงไม่มีดูดเลือดแต่ว่าถึกมันก็โอเคไม่เหมือนฟอสเกตดูดเลือดหายไปแต่ ก็ไม่ได้ถึกขึ้นอะไรมากมาย
Your team has destroyed a tower.
ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะ พยายาม ดึงความรู้มาใช้ ไม่มีความรู้อะไรอยู่แล้วนี่หว่า ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็น โมรามาสะนะ ละลายแท้งไปเลย หรือถ้าใครยังใครไม่ชอบก็ออกโมรามาสะเสร็จก็ออกเป็นพวก ขายให้ โอเคนออกเป็นพวก อันนี้ก็ได้ ทารอน ตีแทง นะ มันมัน ของเราได้ของ
Of course.
ของนี่แพ็กเกจเป็นแพ็กเกจที่สำคัญนะพยายามตั้งแต่ มันเกิดอะพยายามไปโซนอยู่บ่อยๆอย่าให้ ฝ่ายตรงข้ามโซนอันนี้เห็นไหมเวลาเขาโดนฟาเก็บเราก็วิ่งไขสบาย ผมไม่กล้าไล่ต่อแล้วเขาอยู่ จังหวะนี้เรายืนไขเลยเนี่ย แทงเข้ามาลึกๆเรายืนไขฟรีเลย เรียบร้อย ยังไงโดนจับอุ๊ย
Ally has been defeated.
ไม่เป็นไร ตีตีเรียบร้อย
Legendary!
ตี ตี ตีตีตี
Your team has destroyed a tower.
ตีตี เรียบร้อยได้อย่างเงี้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
Keep the light in your heart,
ไม่ต้องปล่อย มังกรแต่ว่าคุ้มนะปล่อยเตียนบน
and you will never be shadows.
เพราะอะไร เพราะว่าที่มันสวยมาก
Your team has destroyed a tower.
ลิกเตอร์ผมก็ไม่รู้ว่า
Legendary!
ตอนนี้
Your team has destroyed a tower.
ไม่ นะครับตอนมีตัวเข้ามา ไม่อยากใช้ที่หมด
Double kill!
ทีนี้ก็
Your team has destroyed a tower.
ใช้ ไม่สนใจอะไร ก็จะมา โอเค สำหรับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ
Legendary! Victory!